พวกคุณเคยเจอเหตุการณ์ประมาณว่า จังหวะนี้ต้องเร่งรีบไม่งั้นไม่ทันชัวร์ป้าบหรือเปล่า เราเคยครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นตอนที่เราเคยไปเข้าค่ายธรรมะเมื่อสมัยนานมาแล้ว แล้วก็สถานที่จัดมันก็อยู่ที่ ตึกใกล้ๆโรงเรียนเรา ซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างกันมาก แต่ตึกกันสูงเป็นสิบชั้นเลยแหละ ซึ่งต้องขึ้นลิฟต์ไป เพราะว่าในช่วงที่หลังจากเสร็จกิจกรรมไปแล้วเข้าช่วงพักเที่ยง เราเองก็เดินเป็นคนกินที่เหมือนชาวบ้านเพราะว่าเป็นคนกินเจทำให้เขาไม่มีอาหารสำหรับคนที่กินอะไรแบบนี้ จนครูต้องมาถามว่าลูก เอาไงไหวไหม ไปซื้อข้าวจากที่โรงเรียนแล้วกลับมากินที่นี่ทันไหม ให้เวลาสิบนาทีสิบนาทีในการวิ่งไปวิ่งกลับ เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วจังหวะนี้ ก็เรียกว่าสตาร์ทเครื่องเต็มที่ เตรียมตัวนึกว่าตัวเองเป็นบอลลี่เวสวิ่งในความเร็วสูง อยากอยากจะไปแข่งรายการม้าแข่ง วิ่งปื้อจากชั้น สิบห้า ลงไปชั้นหนึ่งเพราะลิฟต์มันเต็มขึ้นไม่ได้ก็ต้องวิ่งด้วยสองเท้าตัวเอง วิ่งไปจับเวลา สิบ นาที ไปที่สหกรณ์เพื่อซื้อข้าวไข่เจียวแล้ววิ่งกลับขึ้นมาที่เดิม เพื่อจะมากินข้าวแค่กล่องเดียวเท่านั้น